ไรยัน แชร์กีเปิดตัวเดือด ย้ายซบแมนซิตี้พร้อมล้างแค้นแมนยูไนเต็ดฝันไกลคว้าบัลลงดอร์ตามรอยโรดรี้แมนเชสเตอร์กำลังจะร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง เมื่อไรยัน แชร์กี ดาวรุ่งพรสวรรค์ชาวฝรั่งเศสวัย 21 ปี เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคำพูดที่แฟนบอลต้องสะดุ้ง และคู่แข่งต้องสะเทือนใจ ผมรอฆ่าแมนยูไนเต็ดหลังย้ายจากโอลิมปิกลียงมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าโดยค่าตัวราว 30.6 ล้านปอนด์ประมาณ 1,346 ล้านบาท แชร์กีไม่เพียงแค่หวังประสบความสำเร็จในระดับสโมสร แต่ยังตั้งเป้าหมายระยะยาวถึงบัลลงดอร์พร้อมประกาศกร้าวว่าการมาร่วมงานกับยอดทีมอย่างแมนซิตี้คือเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ที่เขาเลือกด้วยความมั่นใจล้มแมนยูเป้าหมายแรกในใจ ในบทสัมภาษณ์แรกกับสื่ออังกฤษเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่อยู่ในแคมป์เก็บตัวที่รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา เตรียมลงเล่นในรายการ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกพบกับวิดาดเอซีจากโมร็อกโก แชร์กีเปิดเผยถึงแรงจูงใจส่วนตัวที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกแมนซิตี้ว่าหนึ่งในนั้นคือการล้างแค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยเขี่ยต้นสังกัดเก่าของเขาตกรอบยูโรปาลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา ผมไม่ชอบเลยตอนที่แมนยูไนเต็ดชนะลียง ตอนนี้ผมรอฆ่าพวกเขา ไรยัน แชร์กี กล่าวอย่างตรงไปตรงมาคำพูดของแชร์กีไม่เพียงสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลแมนซิตี้แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนชัดเจนว่าการพบกันในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ฤดูกาลหน้าจะไม่ใช่เกมธรรมดาอีกต่อไปฝันใหญ่ในสีฟ้าบัลลงดอร์กับแมนซิตี้แม้จะเพิ่งมีอายุเพียง 21 ปี แต่แชร์กีมีความทะเยอทะยานสูงมาก เขาเปิดเผยว่าต้นแบบที่เขาอยากเดินตามคือโรดรี้มิดฟิลเดอร์ทีมชาติสเปนของแมนซิตี้ที่เพิ่งได้รับรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ผลักดันให้เขาตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ตอนที่คุณเห็นโรดรี้ได้รางวัลบัลลงดอร์กับที่นี่ มันชัดเจนว่ากับแมนซิตี้มันมีทางเป็นไปได้ และมันทำให้ผมย้ายมาที่นี่ ผมต้องการได้แชมป์และผมคิดว่าแมนซิตี้ต้องการคว้าแชมป์ทุกรายการไรยัน แชร์กี เป็นที่รู้กันดีว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ หลังจากฤดูกาล 2024/25 ที่พวกเขาพลาดท่าหลุดมือทุกแชมป์ทำให้ซัมเมอร์นี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการเสริมทัพเพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ แชร์กีไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือจิ๊กซอว์ใหม่ของเป๊ป ไรยัน แชร์กี ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นพรสวรรค์สูงที่สุดจากลีกเอิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ของลียงตั้งแต่อายุเพียง 16 ปี และมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับเพนเมกอเกออนในยุคใหม่เทคนิคยอดเยี่ยม วิสัยทัศน์เฉียบคม และสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ทั้งริมเส้นและตรงกลางสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าการได้แชร์กีมาเสริมแนวรุกถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่จะเพิ่มความหลากหลายให้เกมรุกของแมนซิตี้ในฤดูกาลใหม่ที่คาดว่าจะดูเดือดยิ่งกว่าทุกปีที่ผ่านมา ศึกแห่งเมืองและเส้นทางสู่บัลลงดอร์ภารกิจสองด้านของแชร์กี การย้ายมาของไรยัน แชร์กีไม่ได้เป็นเพียงแค่การย้ายสโมสรธรรมดา แต่มันคือการเริ่มต้นของภารกิจสองด้านหนึ่งคือการพาแมนซิตี้กลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ และอีกหนึ่งคือการปักธงความทะเยอทะยานส่วนตัว ในการก้าวสู่ผู้เล่นระดับโลก และแน่นอนว่าหนึ่งในบททดสอบสำคัญของเขาก็คือการเผชิญหน้ากับแมนยูไนเต็ดศัตรูที่ฝังใจ ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น แต่ไฟในใจของไรยัน แชร์กีได้ลุกโชนแล้ว และมันพร้อมจะแผดเผาทุกสิ่งในสนามพรีเมียร์ลีก